จะไม่มาอีกแล้วโรงพยาบาล
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โกเรียค่ะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ทุกๆคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้แม่จินฮีจะมาเล่าประสบการณ์ในการเข้ารักษาโรคต่อมทอมซิลโตนะคะ มันจะไม่ค่อยแสดงอาการค่ะ ถ้าไม่ถึงขั้นโตมากนะคะ หรือมีอาการอักเสบค่ะ ให้คอยสังเกตตัวเองค่ะ อาการมันจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็หงุดหงิดทำงานไม่ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กนะคะ เด็กนักเรียนแทบจะเรียนหนังสือไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าเกิดความกังวล ความเครียด บางครั้งถึงกับมีอาการซึมเศร้าเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางร่างกายนั้นมันจะแสดงออกในลักษณะบางครั้งก็มีหูอื้อค่ะ แล้วก็มีมือเท้าชานะคะ ไม่มีแรงค่ะ มีความไวต่อแสงมากนะคะ ในบางครั้งคนที่ทำงานในหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ จะไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าสายตานี่จะพร่าเบลอ บางครั้งก็มีอาการเหม่อลอยนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้ให้รีบสำรวจตัวเอง แล้วก็ไปหาหมอนะคะ ก่อนที่จะมีอาการรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดค่ะ บางครั้งก็จะมีปัญหาในเรื่องการใช้เสียงค่ะ ถ้าพูดบ่อยๆก็จะทำให้เสียงแหบแห้งค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงนี้จะมีผลกระทบมากเลยค่ะ สำหรับการเข้ารักษาโรคในโรงพยาบาลในช่วงโควิดนะคะ ก่อนเข้าโรงพยาบาลทุกครั้งนะคะ เขาก็จะตรวจโควิดก่อน ถึงจะให้เข้าไปโรงพยาบาลนะคะ นอกจากนี้ญาติผู้ป่วยหรือผู้ที่จะเข้าไปเยี่ยมก็ต้องผ่านการตรวจโควิดก่อนทุกครั้งนะคะ ในการตรวจโควิดทุกครั้งนี้เขาจะใช้ค่าบริการถึง 35,000 วอนเลยทีเดียวค่ะ อาหารผู้ป่วยเขาจะทำแบบจืดๆนะคะ อาหารไม่อร่อยเลยค่ะ อันนี้เป็นหัวบัวกินหมากนะคะ เขามาทำอาหาร แม่จินฮีก็ได้มาเข้ารักษาตัวอยู่ที่นี่ประมาณ 7 วันค่ะ เหมือนอยู่โรงเรียนกินนอนเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันทานอาหารแล้วก็นอนค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นระเบียงหน้าโรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะปลูกต้นไม้ แล้วก็ทำเป็นที่เดินออกกำลังกายของผู้ป่วยค่ะ ได้ออกมาเดินสูดอากาศข้างนอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอานำประสบการณ์ในการเข้ารักษาพยาบาลมาฝากเพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ มีอาการแบบนี้นะคะ ก็ให้รีบไปรักษาเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จะไม่มาอีกแล้วโรงพยาบาล
<laughs>
ลาแล้ว ลาแล้วจะไม่มาอีกแล้ว